เพิ่มจุดยึดสกรูง่ายๆใน Fusion 360 ด้วยคำสั่ง Boss ขั้นแรกนะครับให้เราสเก็ตนะครับจุดบริเวณที่เราจะต้องการจะใส่ตัวจุดยึดน็อตนะครับ สามารถสเก็ตแบบเป็นตัวจุด point ก็ได้ หรือจะใช้เป็นเส้นสเก็ตแบบนี้ก็ได้ครับ จากนั้นให้เราเลือกไปที่คำสั่ง Boss ครับ แล้วเลือกไปที่จุด point หรือจุดขอบมุมต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะสร้างตัวจุดยึดนะครับ ตรงนี้จะเลือกไป 2 จุดด้วยกันนะครับ ในฟังก์ชันนี้นะครับเราสามารถปรับในเรื่องของหัวขนาดของตัวหัวซ็อกเก็ตนะครับ หัวสกรูขนาดปรับเกลียวอะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อเราปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยให้เรากดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถสร้างจุดยึดน็อตนะครับ ในงานพลาสติกได้อย่างง่ายดายครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับ